สวัสดีเพื่อนๆชาวรายเกมเศรษฐีและชาวช่อง Tanarot Channel กันทุกคนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็จะมาเป็นคลิปของการ์ดเก่าเล่าใหม่นั่นเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะจะเป็นสองตัวละครนะก็คือ Dark Cipher กับอีกตัวละครก็คือตัวละครอย่างอะไรนะ <laughs> นางชื่ออะไรนะอ่า Dark Lexi อ่ากับ Dark Cipher นะสำหรับคลิปนี้เป็นสองตัวละครเลยนะ ในช่วงการ์ดเก่าเล่าใหม่นั่นเองอ่ะก็สำหรับ Dark Cipher ก็โมเดลประมาณนี้นะทุกคน ขอเล่นตัวละครอย่าง Dark Cipher ก่อนนะอ่า ก็ skill แรกนะก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็ยกเป็นข้ามไปทางแล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าก็มีเที่ยวบินนะ แล้วก็ skill ต่อไปคือเพิ่มโอกาสทอยเต๋า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ที่ที่ใส่ก็คือหมวกโล่ซูเปอร์ แล้วก็แพ็คพิทักษ์ double wing นะอ๋อขออภัยนะแพ็คสวิต double wing อ่ะฉันขอเปลี่ยนหน่อยละกันนะ คือในใจก็อยากเปลี่ยนอยู่เหมือนกันเนี่ย โอเค ก็เอานี้ไปดีกว่าไหม <laughs> เอานี้ไปดีกว่านะอ่ะมามามาใหม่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 ก็เป็นแพ็คพิทักษ์ดอกไม้สีลุงแล้วกันนะ มีป้าย stop ไงคืออยากได้อันนี้นะ เพราะว่ามันมีเบิ้ลในตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีเห็ดลูกโป่งนะ เพื่อทอยเต่าผ่านครับ ก็มีโอกาสเตะแล้วก็มีการวิกด้วยนะ อ่ะแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะก็คือป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะอ่าเอามาการซื้อต่อนะ แบบว่าวิกไปเลยวิกจัดเต็มไปเลยนะสำหรับฉันก็ขอเล่นด่านอะโคนามี่ละกันนะ เป็นแบบอะโคนามี่นะ เราไม่อยากไปแบบว่า สิบ เอ็ม หรือ ห้า เอ็ม นะ มันอันตรายเกินสำหรับตัวละครสายวิกที่ไม่มีโจมตีเลยนะอ่ะก็เป็นด่านโลกนะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันเลยนะบัว มาเกมแรกก็เจออื้อหือ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ตัวละครวิกก็เจอกับตัวละครวิกก็ถูกแล้วนะ แต่ว่า เขาเป็นตัวละครยุคใหม่ ซึ่งเราเป็นตัวละครวิกยุคเก่าที่มีแค่กล่องบิน แล้วก็มีแค่ทอยเต่า double จะรอดไปกับพ่อ <laughs> Dark Cipher สมัยก่อนโมเดลคือสวยมากนะ เป็นเป็นโมเดลที่เท่มากเลยนะอ่าแต่ว่าสมัยนี้ก็มีโมเดลเท่ๆแต่ก็สวยกว่ามาแล้วเนอะตามยุคตามสมัยอ่ะแล้วก็ความสามารถของตัวละครนี้มีอย่างละหนึ่งนะ ทั้ง skill ติดตัวแล้วทั้งจี้ติดตัวนะมีอย่างละหนึ่งนะ ไม่เหมือนกับสมัยนี้ skill เดียวก็แม่งล่อไป สามสี่ ความสามารถแล้ว <laughs> แล้วแต่ละความสามารถก็คือโกงๆเท่านั้นนะอ่ะก็ เห็นไหมเขาสร้าง landmark ได้เลยว่า คือจี้เซตของเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่า <laughs> จะรอดหรอ อ่าเขาลงคุกไปแล้วนะ เราเอาไงดีวะเนี่ย สี่ก่อนละกัน เอ้าสี่ของพี่เหรอ <laughs> สวยแล้ว ออกเกาะไม่มีเหรอ โอ้แย่แย่ ก็ แพ้แล้วแหละ <laughs> ทำใจ โอ้สาม ดีที่ไม่ออกมาแบบว่าห้าอย่างนี้เนอะของเราออกไปไหน โอเคห้าเรามีป้ายไม่ขายอยู่แล้วก็สร้างประมาณหนึ่งหลังสองหลังก็พอนะ อุ๊ย ฉันลืมไปว่าเขามีพื้นที่ โอ้แย่แล้ว เราจะจบวิกได้ไหมเนี่ย เย่ อ่าป้ายไม่ขายออกนะ แล้วก็ไปไหนต่อเบิร์นสองอืม ตัวละครอย่างฮันเตอร์พินสามารถสลายสีได้นะสิ ถึงแม้มีแค่หนึ่งหลังสองหลังก็ตามนะ สวยแล้ว ไม่ <laughs> เอ้าทำไมไม่ไปลงแลนด์มาร์กอะเจ๊ เออ หา <laughs> คอน โอ้ my god ชิบหายแล้ว ขนาดตัวละครเขาแบบว่า อืม ไม่จัดหนักจัดเต็มนะ ไม่มี costume อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าความโหดก็ยังอยู่ครบอยู่เลย เอา my god เอาไงดี ทอยหน้าหลังก็ไม่ออก <laughs> ชีวิตมันช่างลำบากอะไรขนาดนั้นนะอ่ะทอยสี่ไปก่อนแต่ออกสิบสองฉันงงมาก เออ ตัดเกาะไปก่อน เอ๊ะหรือว่าฉันไม่มีหน้าหลังมะ หรือว่าไม่มี เออ หรือว่ามันไม่มี ออฟเบิลก็ไม่ออก เก๋ปะล่ะ เขาเบิลสองก็จบเลยนะ <laughs> อ่ะแล้วก็ทอยสี่อืมพี่แกก็มุ่งมานะในการตัดของเราจริงๆ ป้ายหลุดไหม จบ เออ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไปเกมถัดไปกันดีกว่านะ เกมนี้อาจจะบูสไปหน่อย ก็เพราะว่าเจอกับตัวละครโหดเนอะไป ก็เข้าสู่เกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตัวละครอย่าง Dark Cypher ก็ฉันไม่มีทอยหน้าหลังนะ <laughs> คือเพิ่งไปเช็คมาเมื่อกี้ แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนจี้นะ ก็เอาเซตนี้แหละ โอเคอยู่ ก็เจอกับตัวละครอย่างเอลรินนะ จี้เซตไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ก็อย่าประมาทเลยดีกว่า เกมที่แล้วก็จี้เซตไม่เท่าไหร่ แต่ก็โหดเอาเรื่องนะ อ่ะเราทอยสิบไปก่อน โอเค แล้วก็ทอยสักสิบสองไปเลยนะ ออฟเบิลออกไหมไม่ออกเลยนะ ไม่ออกเลยนะออฟเบิล โชะสร้างสร้างไปก่อน อ่ะมาดูกันนะว่าเขาจะทำเกมยังไง สำหรับตัวละครอย่างเอลลิน เขาสร้างเมืองได้บ่อยกว่าเราแน่ๆนะ เพราะว่าเริ่ม turn ของเขาก็ไม่มีโอกาสย้าย ย้ายเคลื่อนที่อ่ะ แบบว่า skill ของแม่เหล็กไฟฟ้านะทุกคน ของเราไม่มีอะไรเลย มีแต่กล่องบินสุดน่ารัก <laughs> ที่อยู่แค่นั้นเลยนะ อ่า สิบสองถอยหลังมาแล้ว โอ้ my god อย่านะ อย่าแปนออกนะ อืม มีแปน Red Monster โอเค ถ้าเขามีแปนของ เออ ที่เป็น skill ติดตัวสร้าง landmark อ่ะ ก็น่ากลัวอยู่นะ แต่เขาใส่แปน Red Monster มาทำให้ skill ติดตัวที่เป็น แปนอะไม่ออกนะทุกคน โอเค เราทอยสักสิบไปก่อนแล้วกันนะ เบิ้ลไหมโอเค เบิ้ลนะ ออฟเบิ้ลจากความสามารถของตัวเองไม่ออกนะ แต่ก็เบิ้ลได้อยู่งงมาก สิบสองไปเลยแล้วกันนะ รอบนี้อ้วกเขาให้ ฉันไม่กดคุกกี้นะ เพื่อหวังให้ skill ออก อ่ะ แล้วก็เตะ เออ ฉ่ำเวอร์ อ่ะ แล้วก็สร้างสักสองหลังก็พอนะ แล้วก็ทอยสองไปเลยเบิ้ลเบิ้ลเก๋ๆ warp ไปไหนก็ได้ ไปไหนดี เอา เอาไหนดี อืม เอา คิดหนักเนี่ย เอาตรงนี้แล้วกันข้างหน้า เผื่อเบิ้ลสองแล้วก็ไปตรงนู้นน่ะ จบ เผื่อนะเผื่อ จ่ายเงินมาจากเจ๊ ถูกเหลือเกิน <laughs> ถูกเหลือเกิน โอ้ ตัวละครใหม่ๆอะเนอะ มันแบบว่ามีพวก skill ลดค่าบันทางเงี้ย ค่อนข้างที่จะเยอะ status ต่างหากไม่ใช่ skill นะ อย่าแปนออกนะ ไม่ แปนของพี่แกออกนะ ตายแล้ว เอาไงดี เออแล้วต้องเบิ้ลสองให้ได้อะ โอกาสเรามีอยู่นะเบิ้ลสองให้ได้โชว์ อ่า เบิ้ลสองได้ไงวะเนี่ย ก็สร้างไปก่อนเลยละกันโอเคแล้วเราก็ทอยสิบสองนะ โอเครู้เรื่อง <laughs> เออแต่ก็เตะอยู่แต่ว่าเราจ่ายแพงกว่านะสิประเด็นใช้ไปก่อน เราจะไม่มีเงินน่ะเอากล่องมินออกว่ะโอ้ amazing ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god อ่ะมาดูกันนะว่าเขาจะทำเกมยังไง เขาจะตัดเมืองเราไหม วิต้องออกนะป้ายไม่ขาย ป้ายไม่ขายลูกป้ายไม่ขายป้ายไม่ขายป้ายไม่ขาย ไม่ไม่ขายแบบใด <laughs> ไม่ขายแบบไหน มันซื้อเต็มๆเลย อ่ะแล้วเป็นเลดมอเตอร์ออกอีกโอ้ยจบแล้วพี่ดาร์คไซเฟอร์ จบอยู่เพียงเท่านั้นแหละ อ่ะเราก็มาอันนี้ก่อนละกันนะ <laughs> โอ้โหสภาพ จะไปรอดไหมเนี่ย แล้วเมืองฉันหายไปไหนเมืองนึงอ๋อเขาน่าทำลายไปกี่เนอะ จบทุกคนเราไม่สามารถจบได้แล้วนะ ได้แต่มาเตะซึ่งเมืองของเราถูกมาก ความหวังของฉันหายไปกับตาและเขาก็จะจบวิกแล้วด้วย ตัวละครลมที่จะจบวิกเองตายตาย <laughs> อ่าเราทอยสักสิบสองไหม สิบสองไปเลยก็ได้นะ โชว์เขาให้ ไปตัดก่อนไหมแต่ว่ามัมเบิลของเราก็แค่นี้ อ่ะแล้วก็ทอยสัก แปดหวังว่าจะพอนะเอาชิบหายแล้วไง บินไม่มียกเว้นคำทางนี้นะเกือบไปแล้วเราแต่เขาสามารถจบได้อะทุกคน สามไม่ว่าจะจบวิกหรือจบล้มละลายก็ได้นะตอนนี้ วางแมงกะพรุนอีกเราคือหนักนะ ดู น่ากลัวมาก อ่าเราทอยสิบสองไปก่อนเลยแล้วกันเอ้าชิบหายแล้วลืมไปว่ามีเมืองของเขาอยู่ไม่เป็นไรเตะไปก่อน อ่ะมีแมงกะพรุนเหรอ <laughs> สวยแล้ว ดาร์คไซเฟอร์จะไปไม่รอดแล้ว โดยแมงกะพรุนดัก สิบสองไปก่อนแล้วกัน อ่าเตะนะแต่ว่าเมืองโคตรถูกเลยครับเฮ้ย ถ้าตัดเมืองข้างล่างก็ไม่ได้อีกเออเบิ้ลหกไปเลยหนู เอาไงดีวะเนี่ยชีวิต อ่า เอาไงดีวะเงินก็ไม่มีไปไหนดี เออ อ่ะลองดูเผื่อยกเป็นข้ามทางออกอ่าแต่ว่าเมืองถูกอยู่โอเคค่อยยังชั่ว <laughs> โอเค น่ากลัวมาก ยกนิ้วให้เลย พี่แกเบิ้ลดีกว่าฉันอีกที่ฉันมีออฟเบิ้ล ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ออฟสิต้องเป็นต้องเรียกว่า skill ติดตัวนะ แล้วก็เก้าถอยหน้าถอยหลังออกดีไปไหน ทำลายเมืองของเรา เออป้องกันการทำลายเมืองของเราไม่ออกเลยนะ อ่ะทอยสิบไปก่อนเลยละกัน โอ้เบิ้ลนะตอนนี้แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะตอนนี้ อ่าสร้างไปก่อนเลยละกันนะสองหลังก็พอโป๊ะโป๊ะแล้วก็ทอยสิบสองไปเลยละกันนะ ไปเตะอีกรอบแต่ว่าเขาก็มีเงินเยอะซะเหลือเกิน ทอยสักสิบนะ อ่ะสิบเอ็ดก็ไม่เป็นไร โอเคเตะอยู่แต่ว่าเมืองเรามันถูกเกินอ่ะคุณน้าอ่าได้การ์ดนางฟ้า ดูกันนะว่าจะทำไงต่อใช้การ์ดเลยสิจ๊ะ ถูกนะทำไมต้องใช้การ์ดล่ะ สิบสองไปแล้ว โล่แตกหมดเลย อย่าบอกนะว่าแมงกะพรุนจะออกนั่น อย่านะเจ๊ โอเคไม่ออกเนอะแล้วก็เบิ้ลสอง ชิบหายละเขาจะจบวีกันทุกคน ไม่เหลือแค่เมืองเดียวเท่านั้นนะ ลงข้างหน้าหรือว่าข้างหลังก็ได้ อ้าย ออกเกาะไม่มีเนอะ ถ้าน่ากลัวมาก สิบสองก่อนไหม สามก่อนแล้วกันนะเพื่อเราเราต้องตัดนะเราต้องตัด ยกเว้นค่าประทางคือไม่ออกเลยตอนนี้ออกรอบเดียวเราก็ไม่ออกอีกเลยก็อย่างว่าเนอะเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองอ่ะยึดมือมาก่อนป้าย stop ดักไว้ตรง นี้แล้วกัน ลุ้นเอาเผื่อป้ายไม่ขายออกสิบไปแล้วโป๊ะเขาให้หนึ่งแมตช์ เออป้ายไม่ขายออกไม่เออออกอย่างเงี้ยแหละดีมาก เอาแล้วไงต้องทอยอะไรเนี่ยสี่อ่ะเบิ้ลหกโอเคได้อยู่ โชะเขาให้ไปเมืองเกาะนี่นะ <laughs> มันยิ่งถูกอยู่แล้วนะอันนั้นน่ะอ่ะสิบสองไปก่อนเลยแล้วกันแต่ออกสิบชะงั้นชิบหายแล้วเรา มีแมงกะพรุนอีกอืม แพงกันไปไหนเนี่ย ดีที่เรามีโล่อยู่นะถ้าไม่มีโล่คือจบเลยนะเมื่อกี้ อ่ะไปไหนครับพี่ เบิ้ลสองไหม ล้มละลายเราไปเลยง่ายๆ ไม่ เออโดนสาบหุ่นไล่กา ไม่น่ารอดแล้วล่ะครับพี่ ยังไงก็ไม่รอดนะโอ้โหดาร์คไซเฟอร์ไปไม่รอด โชะโชะไม่นะ ว้าโชคไม่เข้าข้างเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเอาตัวละครน้องก็เกือบเกือบชนะได้อยู่เกือบเกือบอยู่โอเคนะก็สำหรับตัวละครอย่างดาร์คไซเฟอร์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเราไปที่ตัวละครถัดไปกันดีกว่านะ มาก็ตัวละครถัดไปก็คือ Dark Lexi นะอ่าไม่ใช่เส้นเล็กก็ใหญ่ได้นะจ๊ะหนูก็สำหรับตัวละครนี้ก็เป็นคู่หูของ Dark Cypher นะอ่ะความสามารถก็เหมือนกันเลยนะสำหรับ skill แรกก็คือกล่องบิน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ skill ต่อไปก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาถึงที่ตัวเองนะคือมาถึงที่เรานะมาหาเราอะละก็ขโมย marble ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นลูกแก้วขโมย marble สมัยก่อนแล้วก็ที่ที่ใส่ก็คือนี้เลยนะดาบจักรพรรดินะไว้ดูดฝ่ายตรงข้ามมาหาเรานะทุกคนแล้วก็โดนเวทมนต์นะเผื่อขังคุกแล้วก็เออหลุมดำได้แล้วก็เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกกันเทศแล้วก็หมวกโล่ซูเปอร์คือที่ของฉันอะใส่เป็นเซตล้มเลยล้มละลายเลยนะทุกคนเนื่องจากเออตัวละครดาร์คเล็กซี่อ่ะพอจะไปล้มได้อยู่นะไม่เหมือนกับตัวละครอย่างดาร์คไซเฟอร์ที่มีแค่เบิ้ลอย่างเดียวอ่ะก็สำหรับอันนี้มีขโมย marble ไงไป เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะ ฉันขอเปลี่ยนด่านจากโลกมาเป็นด่านหัดอสูรบ้างนะทุกคน เปลี่ยนด่านบ้างนะ ก็เราเล่นล้มละลายทั้งทีอะเนอะ อ่ะ ก็ <laughs> แม่เลี้ยว อู้จะรอดไหมเนี่ย อู้ล้มละลายเราจะเป็นฝ่ายที่โดนล้มหรือเปล่า ก็มาลุ้นกันนะ หรือว่าเราจะฟุกแล้วก็ชนะมาได้ ด้วยปาฏิหาริย์อันน้อยนิด อ่ะ เราทอยไปก่อนละกันนะ จี้เซ็ต โอ้โห มีปันระเบิดด้วยเหรอ สวยละสิบสองไปก่อนเลยละกันที่ออกสี่ทั้งนั้น งงมาก สิบสองแบบใด เตาะแตะเตาะแตะไปก่อน อ่ะ แล้วก็สร้างปั้วเขาให้ เออ แล้วก็ โดนมึงพูด น่ากลัวมาก แล้วเราก็ทอยไปที่ สิบสอง ข้างหน้าแล้วกันนะ แต่ออกสี่ ชิบหายแล้ว โอ้ my god เขาสามารถมาทาสีได้นะ แล้วก็แมงกะพรุนโจมตีได้เรื่อยๆ เราไม่มีป้องกันขโมยมาเบิลนะ ในตัวละครยุคเก่า แล้วก็ไม่มีออฟอะไรเลยที่ป้องกันขโมยมาเบิลนะ สวยละ ใจเย็นนะครับพี่แมเรียว สงสารกับตัวละครในตำนานอย่างผมหน่อย สำหรับ ดาร์คเล็กซี่ แล้วก็ ดาร์คไซเฟอร์ ฉันมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะ ในสมัยก่อนมาแบบว่าเป็นคู่หูโหดเลยนะ ยกเว้นข้ามมาทาง แล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกก็มี แล้วก็ตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครแบบเบิ้ลวิก อีกอันนึงก็เป็นขโมยมาเบิ้ลนะ อาชิบหายละ <laughs> อ่า แต่ว่าสมัยนี้มันไม่รอดแล้วไง อ่ะเราก็ส่งสติกเกอร์ไปนิดนึงนะ ขอความเห็นใจจากตัวละครใหม่ๆมาก คือน่ากลัว เห็นใจผมหน่อยนะครับพี่ สนใจผมหน่อยนะ ส่งร้องไห้ไปเมื่อกี้ <laughs> วาย ดูด แล้วคือมีพื้นที่น้ำอีกต่างหากนะ จะรอดไหมเนี่ย อ่า ทอยสิบสอง ไปข้างหน้าก่อนละกันนะ โอเคได้อยู่ อย่างได้อยู่ อย่างได้อยู่ แล้วก็ปั้วเขาให้แปนออก โอ้ตายแล้ว ปาระเบิดก็ออกเกล็ดหิมะก็ออก สวยแล้วครับพี่ เอาไงดีวะเนี่ย อ่า วางไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ วางไว้มั่วๆ มั่วเกิน แล้วเราก็ทอยสักสิบสองแล้วกันนะ ไปยก เออ เรายังมียกนี่ว่า ด่านเนี้ยมันยกได้ หวังว่าจะออกนะครับพี่ เด้งดึง เด้งดึง เด้งไหม เด้งไหม เออ เอ้ย เราอาจจะชนะก็ได้นะ ถ้าเด้งบ่อยๆอ่ะ ถ้าไม่เด้งเลยก็แพ้ นั่นแหละ หุยตัดนางฟ้า เออ โอกาสมาแล้ว โอกาสมาแล้ว เขาไม่มีเบิ้ลนะ เราสามารถวาร์ป อันนี้ได้เลย แต่เราไปบินก่อนแล้วกันนะ เราค่อยไปลงแท่นใหม่ มา เอา ถ้าเรายกได้นะ โอกาสชนะมาแน่ ยกได้ไหม จะยกได้ไหม ยก เออ หา <laughs> ยกเว้นข้าผ่านทาง อีกระต่ายชั่ว โอ้ย <laughs> หน่อย อ่าเราก็มีปาระเบิดนะจากดาบจักรพรรดิเหมือนกันเราก็ไม่ยอมหรอกจ้า เอาสิบสองไปแล้ว เฮ้ยจะบอกนะ ว่าคุณพี่จะจบวิกน่ะ เขาสามารถ สร้างแลนด์มาร์กได้นะถ้าลงพื้นที่ของตัวเองอะ่ะไม่เหมือนกับเราเราต้องแบบว่า เออใช้แปลนออกเอาเนอะแตกต่างกันนิดนึง สร้างแลนด์มาร์ค พี่แกเหมือนจะจบวิกแล้ว โดนเราก็ผุดเป็น <laughs> เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะ ผุดแบบเลิศเกินอ่ะเราไปยกเขาใหม่นะเพื่อเด้งใหม่ต้องเด้งนะเด้ง เออ ไม่อีกระต่าย อีกระต่ายอะอะไรขนาดนั้นน่ะโอ้โหแล้วทอยไม่ได้ด้วยรอบนี้สวยแล้ว เขาสามารถ เออเคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้ามาข้างหน้าได้นะดักไว้ก่อนกลัวฉันดักไว้ก่อน <laughs> กลัว ไม่ มาแล้วไง นางแมเรียว ชิบหายแล้วเรา จะอยู่รอดปลอดภัยไหมนะ อืมเขาเปลี่ยนหลุมดำแล้วก็วางแมงกะพรุนดักไว้ข้างหน้านะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ สวยแล้ว จบไม่แพ้เลยโอ้โห คุณพี่ไม่ล้มมากไม่มันเหรอหน่อย <laughs> เป็นฉันฉันก็วิกหนีนะ อ่ะก็ เกมแรกแพ้อะเซ็งเลยพี่พี่แกไม่ปานีเราเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเกมถัดไปกันดีกว่านะ เอาอันนี้ก็เป็นบับแพ้เนอะ <laughs> เราแพ้เยอะเกินไปไปไปเกมถัดไปกันดีกว่า ในเกมถัดไปฉันขอเปลี่ยนด่านนิดนึงนะแล้วก็มาเจอกับฮันนี่บีแมเรียว้ายมีโอกาสอยู่นะสำหรับตัวละครนี้เออถึงแม้ความสามารถของเขาจะโหดกว่าเราแต่ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นน่ะเท่ากับตัวละครอื่นๆกับแมเรียลในเกมที่แล้วนะก็มีความหวังอยู่มีความหวังอยู่หรือเปล่าวะ <laughs> โดนโดนทาสีรัวๆก็ไปเอานะอ่ะเขาเลือกอะไรไปนะฉันลืมดูมัวแต่พูดมัวแต่โม้ แต่ก็ช่างก็เถอะ ทอยสิบสองไปแล้วเขามีไพ่เนอะน่ากลัวเมืองเขาจะแพงนะสำหรับด่านนี้ก็สามารถ recharge ได้แล้วก็มีโดน เออไม่ใช่โดนนี่ต้องเรียกว่าพื้นที่ป้องกันได้เนอะ ปาระเบิดไหม อ่าปาระเบิด เออสร้างพื้นที่รัวๆเลยแฮะ โว้ไปบินไปนั่น นั่นไง แล้วก็ไปลงพื้นที่น้ำใช่ไหมใช่ เอาแล้วไง เราจะชนะลมได้ไหมเราจะชนะมั่งไหมต่างหาก <laughs> เราจะชนะมั่งไหมอ่าไปตรงนู้นเลยเนอะ หา ทอยเต่าโต โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> โลก็เต็ม อ่าทอยสิบสองไปก่อนเลยแล้วกันนะโชกเดะเขาให้หนึ่งแบต เขาจะจบแล้วว่า อ่าเราก็เลือกอันนี้ไปก่อนแล้วก็ลงไปเลยแล้วกัน recharge นะแล้วก็วางหลุมดำไว้ที่ข้างหน้ากันเข่านะแล้วเราก็จะได้ทอยเบิ้ลสองด้วยแล้วก็ดูดไปหนึ่งแมตช์แล้วก็เบิ้ลสองไปหนึ่งแมตช์นะอ่า โอเค ยังมีโอกาสอยู่ warp แล้วก็เปลี่ยนเป็น item ผนึก marble เลยแล้วกันนี่แน่ โช อ่าขังคุกออกนะเมื่อกี้แล้วก็ดูดดูดโอ้แต่เขามีหมวกอะ เอาไงดีวะเนี่ย ทอยเจ็ดก่อนแล้วกันนะ โชะเข้าให้ฮะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรดีนะที่เขาไม่มีในประเทศ เอาอันนี้แล้วกันแล้วก็ปุ๊เขาให้หนึ่งแมตช์ โอ้ขังนะวางไว้ที่ใต้ขาเขาเลยแล้วก็ดูดลงมา ดู สิบเอ็ด เอ็ม ก็ไม่แพงเลยอะ สวยละ อาผนึกมาเบิ้ลอยู่ทำให้เขาต้องใช้การ์ดนะ ตัดเลยไหม จะตัดเลยไหมครับพี่ ตัดเถอะ ตัด เออกู้เลยเหรอกู้เลยนะ มาเบิ้ลที่เขามีอยู่เขาไม่สามารถใช้ได้นะเพราะว่าโดนผนึกมาเบิ้ลไปนะเมื่อกี้ ต้องกู้หรือไม่ก็ใช้การนะเมื่อกี้อ่ะ อ้าย <laughs> โอ้เปิดพื้นที่ว่างตรงนี้แล้วสินะ โอเค แล้วก็ไปไหนต่อนะครับพี่โอ้สร้าง landmark อะเป็นไพ่ dimension หรออ๋อไพ่ dimension นะ ชิบหายแล้วเรา <laughs> ต้องกันก่อนนะตอนนี้ โป๊ะเขาให้หนึ่งแมตช์โอเคเราเบิ้ลสองก่อนเลยแล้วกันนะต้องกันนะย้ำว่าต้องกัน สองโอเคตอกแตกตอกแตกไปเลยลูก แพงมาก <laughs> เจอราคาทีแทบกรี๊ด ไพ่ทาโร่มันมี เออเมืองแพง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉันลืมไปเลยก็ว่าอยู่ทำไมเมืองแพงอ่ะแล้วเราแล้วเราก็ทอยสิบสองถอยหลังแล้วกันนะ อ่าได้เบิ้ลอยู่เราว้าไปเลยแล้วกันแล้วก็ เลือกผนึกมาเบิ้ลเหมือนเดิมแล้วก็ดูดเมืองแพงอยู่นะทำไปเล่นไป อันนี้แล้วกันนะดูดดูดดูดมา แล้วเราก็ทอยไปที่เจ็ดเก้า โชะออกสิบปะนั่น เบิ้ลเลยต่างหาก ออกเกาะไหมโอเคออกเกาะอยู่สาม แต่สอง <laughs> ฉันก็มั่นทอยทอยแบบว่า เออไม่ใช้คุกกี้ด้วยนะ ใช้การ์ดไหม อืมตกใจอยู่ ฮะ <laughs> ออกมาได้เบิ้ลสิบสองเออเลิศเกินคุณนะ อ่าโดนผึกเออโดนผุดอยู่นะปาระเบิดไหนโอเคปาระเบิดตรงนั้นนะ โชะ ปาระเบิดอีกไหมปาอีกแล้วโอเคสวยมากปาจนเราชนะวิกไปเลยก็ได้นะ <laughs> ปาอีกไหม ปาอีกแล้วเออสวยแล้วก็โดนเนเทพไปชาร์จหนึ่งแมตช์ถ้าทอยสองถอยหลังก่อนแล้วกันนะ ออกหกได้ไงวะนั่น อ่าเราก็ อ่ะลงไปเลยแล้วกันนะเผื่อขังคุกแล้วก็ดูดไม่ขังแฮะงั้นก็วางไว้ไหนดีวางไว้ที่สิบสองแล้วกันนะเผื่อเขาทอย คือออกก่อนแล้วได้สิบสองเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้ มันน่ากลัวเกินสยองสุดๆเออทีนี้สี่
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ
โชะ ปัว อ่ายังอยู่ในระยะที่เราดูดได้อยู่นะอ่ะไปตรงนู้นแล้วแฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาจะจบอีกแล้วว่ะ <laughs> ไม่เขาจะจบอีกแล้ว อ่ะเราก็ทอยสิบสองไปก่อนเลยแล้วกันนะจบวิกเลยไหม
สิบสอง
เราเล่นหนาเราก็มาที่ตรงนี้แล้วกันนะลบล้างพื้นที่ไปก่อน
โปรดเลือกพื้นที่
จบวิกไปเลย นี่ลบล้างไปข้างบนไปเลย <laughs> จบวิกไปเลย เล่นลมไม่ได้ก็จบวิกไปเลย เอา ชิบหายแล้วเราโอเคออกก่อนยังออกอยู่เราก็ทอยสี่หกให้ได้สี่หก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ไม่ฉันทอยพลาด โชะเข้าให้หนึ่งแมตช์แล้วเราก็วางไว้ใต้ขาเขานี่แน่ไม่ถือสี่เป็นของเขาก่อนงงมาก อุบาทเกิน และสี่ก็รีบเป็นของเขาเกินฉันยังทอยไม่จบเลยงงมากเกมรีบเกินบังคับให้แพ้สุดๆ อ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับช่วงการ์ดเก่าเล่าใหม่กับตัวละครอย่าง Dark Lexi กับ Dark Cipher นะอ่าตัวละครคู่หูสุดแกร่งในสมัยก่อนนะย้ำว่าแค่สมัยก่อนนะสมัยนี้ไปไม่รอดแล้วแต่ก็ยังสามารถเอาน้องมาเล่นขำๆได้นะทุกคนเพราะว่าโมเดลของน้องยังไม่ถูกเปลี่ยนเป็นเดนนิสนะก็สามารถเอามาเล่นขำๆได้นะถ้าใครอยากลองเล่นนะทุกคนอ่ะหรือว่าใครที่มีก็เอามาเล่นได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปช่วงการ์ดเก่าเล่าใหม่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอ่าถ้า อี พี หน้าเป็นตัวละครอะไรก็ไว้ค่อยเจอกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีกับไปเกมเศรษฐีแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะ